ตอนนี้เปลี่ยนทรงค่ะ มาทำสวยค่ะ อยู่กับคุณป้าคนสวย
แม่นตั่ว
เราจะสวยค่ะ เพราะว่าคุณป้าบอกว่าถ้าไม่สวยไม่ให้ออกจากร้านค่ะ ช่างน่ารักมากเลยนะคะ ดู จะออกแบบทรงผมให้ด้วย ถ้าทรงนี้เราไม่สวย ช่างก็จะไม่ไม่ทำให้ค่ะ
บ่ เอาก้มลงจักหน่อย
สุดยอดมากเลย ทรงที่ครูผึ้งเอามาให้นั่นช่างก็บอกอยู่ว่ามันจะไม่ได้ต้องทำตามใจช่าง สุดยอดของช่างค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง คนสวยเราต้องสวยเหมือนเดิมค่ะ สวยกว่าเดิมด้วย เริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้วนี่ดูสิคุณป้าคนสวยเป็นตอนนี้ครูผึ้งก็เลยหน้าบานก็เก่า <laughs> เป็นคนมีหน้ามีตามากเลยค่ะ ตอนเนี้ยดูดูข้างหลังเห็นไหมตรงกระจกมองหลังอะ
ข้างหลัง
กระจกมองหลังเอาเอาละป้าเอาซ้ำนี่ละสวยบาดตาบาดใจแล้วเห็นมองหน้ากระบานพวกเขานี่ดิเห็นมองคุณป้าแล้วพึ่งถึงว่านะมันก็จะมองเห็นชัดมากเลยเพราะว่าผม
ผมบางเฮ็ดจั่งใดมันก็สิบางคือเก่านั่นล่ะแม่เรา
ใช่ ก็เลยว่าสิต้องให้สไลด์
เออ ผมยายบึ้งก็คือกัน ผมโลนทั้ง โอ้ย
สร้างกับพันเดียวใจสร้างเนี่ย
ก็เอาไว้มัด พอดีมัดเลย
พอดีมันนึกสิให้ไปมัดอีกเอาเอา
เอ้า
สุดยอดแล้วมื้อนี้นะ
ถ้าถ้าหนหวยน่ะแม่มันก็สิมัดได้ ถ้าบ่หนหวยมันก็สิจั่งซี้ล่ะ
จ้าแค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะความสวย ความสวยจงบังเกิดเมื่อมาหาบังออนค่ะ
แม่นตั่ว
พอออกจากร้านมาก็จะสวยประมาณนี้แหละค่ะอืมสวยใสมากเลยจ้ะออนอุมา ดู อ๋อ พอดีมันเป็นทรงบางๆนะคะ ผมบางแล้วก็ ก็เลยไปให้คุณป้าเพิ่นสไลด์เพิ่นบอกว่า เพิ่นเรียกอะไรนะ ทรงอะไรฟอร่าอะไรเพิ่นนี่แหละค่ะ <laughs> ก็เลยว่าคุณป้าเฮ็ดให้แหน่จ้าคุณป้าร้านเสริมสวยเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ก็สไลด์สไลด์มาบางๆเพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่มัดผมแล้วก็รวบผมบ่อยมาก เพราะว่าผมฟูก็เลยไปเลยแนะนำว่าต้องเอาอะไรมาหมักผมจะได้ไม่ฟู ก็เลยได้มาทรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าทุกวันต้องไปโรงเรียนก็ต้องติดใส่เน็ตใส่อะไรเพราะว่าถ้าเราผมยาว ก็เลยต้องติดเน็ตติดผมไปทุกวัน ผมยาวก็เลยลองเป็นทำให้ดูมันเป็นยังไง <laughs> เพื่อนก็ถามอยู่ว่าทำไมไม่ถักเป็นเอาไม่ใช่ไม่ดัดเป็นลอนตรงปลายแล้วก็ปล่อยปลายผมเสียดายเวลาผมยาวแล้วเสียดายแต่ว่าผมก็เป็นคลื่นอยู่แล้วค่ะก็เลยเอ้าลองเปลี่ยนจะได้ผมสั้นดูค่ะ รู้สึกว่าสบายมากเลยสบายหัว <laughs> สบายหัวแล้วค่ะอืมก็แปลกๆอยู่ค่ะอืมแต่ก็สวยนะ